สวัสดีครับพี่น้องครับ FC ปุ้ย คือดังแล้ว วงFC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสวัสดีครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน
ใจวอเตอร์ใจวอเตอร์
ออฟ ออฟ ออฟปุ้ย <laughs> คือไปวางฉัน
สิแว่
อัน
สิแว่ยังหมู่เขาเจ้าบ่กลับหมู่เขาเจ้าพักกลับบ่พักพี่เจ้าพัก
ใช่ ใจบอสเตอร์
พี่จะเดินทางกลับบ้าน
ผมถือไส้ไล่ผมถือไส้ไล่
ถึงใส่อะไรอะไรผู้ใดใส่อะไรเจ้า
ผมถือโจมตีอยู่กับคุณครับคุณครับ
ผู้ใดวะ
กันขนาดมาแล้วหมู่พัก
สวัสดีครับเจบีครับ
ครับสวัสดีครับ
700 โล 800 100 โลมันสบายมันว่า
อาจารย์ใจนี่ FC เขาถามมาบ้านหลังไหนเขาวะ เขาถามมาบ้านอาจารย์ใจหลังไหน
เอ้า ไอ้หยังคือเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลัง
โอ้ยจะบอกว่าหลังใดเหรอมันก็หลายหลังเนาะ
เออ
แต่คือว่าตัวสีฮอดไหมครับ
โอ้ยเนาะ
แต่ต้อง สอกค่อยแต่ก็บอกได้อยู่
อาจารย์ใจครับบ้าน
เออไปนั่งก็ต้องแจ้งพยาลีลูกหลาน
นี่เขาว่า
เออ
เป็นไงพ่อช่วงนี้อยู่ดีมีแห้งบ่
อยู่ดีอยู่แต่ว่าบ่ใครมีแห้งปานใดลูก
<laughs> เออ
เฮ้ยถามมันพ่อก็ตอบตามคำได้
เดี๋ยว อยู่ดีอยู่ดีแต่ว่าบ่มีแห้งมาสั่นว่า เอา
แค่นี้
ซุมือเอา
บ่แม่นดอกนี่
ได้บ่ได้บ่ถามเลย
อาจารย์บาทแค่นี้ดอกของเพิ่นมาย่าม
อ๋อเตี๋ยว
เออ
ความรักษามานำ
ได้บ่ ซุมือได้บ่ยังมีแห้งสูบ่
เมื่อวานเอา
ว่า8 9แล้วเนาะ
เออ
ถามอีกทีหมู่บ้านนี่ ได้นอนด้วยกันไป
นอนจังไหนผู้หนึงอยู่คนละโรงแรม
เอา
โอ้เนาะ
อยู่คนละหม่องมีแต่โทรวิดีโอข้อหากันเถ่าเอ้ยคิดฮอดเจ้าเด้อว่าซั่นว่าซั่นแหล้วเนาะ
คน ใส่เขาเอามาใส่พิษหมองดีนี่
คือ
มันมารถคันเดียวกันมาได้มันเต็มคันรถเนาะสิว่าจังไหนล่ะ
อ๋อ
ความรักษามานำก็อยู่คนละคันไปซั่นแล้ว
คือ บอกคือพระคือเจ้าน่ะ
ว้าวว้าวว้าวแล้วเป็นตาลีต้นเด
คิดฮ้อดก็โทรหากันมีแต่ว่าไกลๆกันว่าโอ้ยเฒ่าเอ้ย
ของรักษา โอ้
คิดฮอดเดินทางปลอดภัยเด้อเฒ่าว่าซั่น
เก้าอี้ เออ
เออ
ครับมื้อแรงจังพ่อกันโอเคสบายดีครับแต่แบบ
มึ ง
เออ
จุ๊บจุ๊บ
เออ บูย
เฮ้
รักนะคิดถึงนะ
ย นั่นแหละ
คือว่าดีนะ
ผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ยบ่ธรรมดาด้วย
ธรรมดาผู้เฒ่า
ผู้เฒ่ารุ่นใหม่นะ
เออผู้เฒ่าไหม
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บๆเปิดไหวโอ้ย
รู้จักกับเขาอยู่ได้จุ๊บจุ๊บกันไหน
ไอ
บุย
้
ทันสมัยขนาด
ทันสมัยขนาดนี้เลย
ได้ยินนิดหน่อยเขาว่าดอก ได้ว่าน้ำก้นเขา
เดี๋ยวหลังจากที่มีอัน
เจ้าเสียวางไหน
มี FC ว่าข่อยหันกล้องเร็ว
โอ้มือนี่ยาวเขาก็มีครับมีเก้าอี้เนาะ
ดาราครับ
มือนี้อยู่ยาว
ซุปเปอร์
ลูกควางเขาเพิ่น
โอ้โดม
อุ้ย ไอ
แดดออกครับแดดออก ตกครับอยู่นี่ ตกอยู่นี่บ่ตกครับ
สวัสดีค่ะลูกหลาน
บุย ไอใจ
โอ้ย
ไอใจไอใจ
เอินไปมึงดูเอินไปมึงดู
ไอใจ
เอินไปมึงดู เออ
โอ้
ครับน้องขันแม่ว่าที่
น้องครับน้อง
ขันให้ขันแม่นักศึกษาว่าที่เขาจงกันไหนเลย2
จังไหนไอใจแล้วดิ
2 2 2 2 เลยกูเรียนมึงจะเจีย
เออ
ผมเป็นคนแบบว่าผมมาเปิดเผยนะ
กูเรียนมึงจะเจียนั่นนี่
เออ เออเออ
มึงจะไหนเลย มึงน่าจะภูมิใจในตัวมึง
ผมภูมิใจครับ
ภูมิใจจงกันไหนเลย
เออ
200 แม่น
ให้ก็จะให้แต่ว่าอาจารย์เมื่ออาจารย์ที่เห็น
เออ
แต่
มึง
เออ
ว่า
ไปให้ยังไงให้ยกคนหลายๆแหละ
ผมบ่ถือเงินสดโอนนะครับผมโอน
เออเอามาที่มาที่มาที่มา
บุย โอนไว้บ้าง
เอาโอนได้โอนได้อันนี้สามบอกโอนได้
โอ้ได้
เดี๋
โอ้ได้
ยวนะครับเดี๋ยวถ้าอะไรสดอยู่โอนมาได้บัญชีบ่
พี่
ผมมีผู้ใดที่ว่ามีอาจารย์ที่พันเกิดมา
ได้
เอา
กูพอจะได้ยิน
เดี๋ยวจะส่งหมายเลขบัญชีมา
ลิขสิทธิ์บ่เพลงมื้อนี่
ผมมีผู้ใดที่ได้ยินมาทีเทีย มึงน่าจะภูมิใจ
ผมภูมิใจผมโอนให้หลายเท่านั้น
เออ
จานผู้หูผมบอก
มันภูมิใจอะไร
ลงไม่มันลนบ่ไก่ต้นดอกนะ
เพลงอิหยังล่ะบัดเนี่ยติดลิขสิทธิ์บ่นี่ ติดบ่นี่ โอ้ เออมึงแต่ว่าอันพื้นที่ก็โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยอุตส่าห์มึงเอาเด้อพี่น้องมันบ่ได้หลายบ่ได้ใหญ่ปานใดเด้ เออ ก็พอดีเต้นเมาม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม มาเจอกันครับพี่น้องครับที่งานมื้อนี้ครับผมครับ
อันนี้ก็ยีนั่งก็พอได้2-3 ชั่วโมงพอได้พัก
มักรุ่นใหญ่หยอกกันนี่แหละครับเขาว่า
เออ
โอ้ยมักอาจารย์นิ่งหยอกหยอกอาจารย์ใจ
อ้าวมาแล้วเสียงเพลง
หยอกลูกหยอกหลานไปแต่แล้วมันไม่มีผู้หยอกก็หยอกผู้มาน้ำกันนี่แหละ
ครับ
หยอกเพื่อนเดี๋ยวก็ฟันหัว
<laughs>
เอาหยอกกันก็ไม่มากันก็หยอกกันแล้วก็
บ่ฟัดจังได
แม่งไงก็สิว่า
ซูมือนี่ซ้ำตอกลักไว้
ปาโต
โลกกับบ่ติง
เออ
ไอ้วันผมไปอ่านคอมเมนต์เนาะว่าไอ้พ่อแล้วเป็นหลานพ่อนิ่งหน่องอยู่
ไอ้บ่ได้เพราะว่า
กดไลค์แชร์ด้วยแล้วโอ้
ว่าก็ว่าบ่ได้มันก็ความจริง
บ่ได้ไลฟ์สดตัวลืมคือพ่อ
เพราะว่ามันอยู่นั่นมันเกิดมาจากนอกมันเห็นมันบอกตามความจริงบ่ได้บอกแบบว่าไปยกที่เปรียบเทียบเปรียบเปรยคือเว้านั่นนี่
บ่ต้องไทยผู้ใดเลยไทยพ่อวังก็พอแล้ว
คือ ความจริงมันเป็นยังไงก็เว้าตามหลัก
มาทาน
อ่า
ความจริง
อ่า
แต่ยังที่แหละครับก็คือว่าถือสอนมาดีครับ
เออ
สอนมาดีก็คือว่า ต้องย่างตามห้อยแม่ของน้องลูกแล้วก็ด่าผมแม่
อ่า
แล้วก็ต้องย่างตามห้อยว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่เด้อต้องเฮ็ดจังซี่ผมก็ต้องเรียนรู้แม่ครับผมก็ต้อง
อ่า
คือเนาะ
ย่างตามห้อย
มันกูบอกเอาเงินให้ข้าเจ้ามีกูบอกเงินให้มึงก็บ่เรียนรู้น้ำกู
อัน มันคนละอย่างกัน
กูเป็นคนสปอร์ตมึงก็บ่สปอร์ตกู
เออ
ผมสปอร์ตผมโอนผมต้องมีเงินสด
เออ เออเออ
อ่า
มึงอยากเขาก่อน เรียนเท่าไหร่บอก
ผมต้องใส่หมายเลขบัญชีอย่างเดียวครับใส่หมายเลข
นี่ก็มาที่อย่างเดียว
กับแม่นครับ
จะว่าก็มีเงินบ่มีเงินนี่ก็สิโอน หันไป
เขาบอกว่าอาจารย์หวังก็ อาจารย์ใจเนี่ยมันคือหม่ำเขาว่า หม่ำจกมกเขาว่า
หันไปกินเขาราคา5 บาทเนาะนั่นยี่เขา ครับ นี่ก็สิโอนปันเงินหลายบอก
อ่า
เฮ้ย5 บาทก็โอนด้วยดิ
อ่า
มันตางคนใส่แล้วผมไป
อ่า
5 บาทก็โอน2 บาทก็โอน
เออ
ครับทุกมือนี่ใส่โอนอย่างเดียวครับ เพราะว่าถือเงินสดบ่ได้ครับ
เอาพี่น้องเดี๋ยว
อันตราย
เพลงมันมาแล้วลิขสิทธิ์ เดี๋ยวพายางไปเมืองข้างล่างดอก คอยว่าย่านนะคอยย่านแต่ลิขสิทธิ์นี่แหละ เสียงรถแล่นนี่ก็ลิขสิทธิ์นี่ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเนี่ยโอ้เนาะไปก่อน นี่ครับศิลปินนะครับอยู่ข้างนอกอยู่มองนี่ละ แต่พายางออกไปข้างนอกพี่น้องครับเมือง เออ เอา กระซัง สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ มาหาเงินนี่มาได้มาหาแนวอื่นนี่ ถ้าทายเอาตัวคลิปไหมเห็นบ่โอ้เป็นไรอาจารย์ กินยาไปเหรอ สวัสดีครับไอ้พระเอก
สวัสดีครับผม เอา
เฮ้ย
คุณเพื่อนรถเขาได้มาฟังข้างไหม
เปิดฟังผู้ไหนครับ แมนเนี่ยรถหมอลำเด้ เคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ แล้วก่อนสิไปเนี่ยมาเมืองเพิ่นนี่ก่อน กินข้าวกันหยังคือวันแต่ ฮะโอ้ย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  จะกัดเด้ ขาบขึ้นเด้หนาวเด้ยาเด้โอ้มีเรื่องกับหมาครับพี่น้องสุดยอดบ่เจ้าวะ เอามาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องผมมาแล้วครับ และดารารับเชิญมาแรงครับโอ้ยจักมาอย่างดอกงานมือสีเนาะโอเคครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ จะได้ก็ติดตามเด้อพี่น้องเด้อสิถ่ายคลิปมาเรื่อยๆดอกพี่น้องเนาะครับเนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องครับขออนุญาตลงคลิปได้ครับเด้อพอกันไหม น้องฝน มื้อนี้น้องฝนกับ เอ้ยศิลปินรับเชิญนี่เป็นตาสังเถอะ เป็นจังได๋ก็ได้ ทางพุ่นก็เปิดแต่เพลงลิขสิทธิ์ก็เราบ่อยากย่างไปแล้วโอเคครับพี่น้องครับ ขออนุญาตลงคลิปเด้อบัดทีนี้เด้อเบิดแล้วล่ะโอเคครับสวัสดีครับ